ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเรสิพา ทอดไข่ดาวพี่น้องทอดไข่ดาวยายสิผัดกะเพรากุ้ง กะเพราพริกกุ้ง พริกหยวกกุ้งปลาหมึกค่ะ มาเบิ่งนำยายเด้อค่ะ ติดเนาะพี่น้องบ่งามเลย โอ้ ไม่สวยเลยทอดไข่ดาว ติดกระทะ ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวพี่น้อง ผัดกะเพราพี่น้องผัดกะเพราพริกหยวกกุ้งปลาหมึก รสดีพี่น้อง น้ำตาล ใส่พริกหยวกค่ะพี่น้อง พริกหยวก ใบกะเพราพี่น้อง ผัดพริกหยวกใบกะเพรากุ้งปลาหมึกจ้ะ พริกหยวกถูกถูกพี่น้องว่านเนี่ยไปตลาด ถุงละ20 บาทเด็กครึ่งกระตา <laughs> มาแบ่งกับอัน ข้างบ้านกันเนี่ยผู้ละ10 บาท ไอ้พวกหมักหลายหนึ่งพี่น้องถุงบางใหญ่หนึ่ง หนานี่มันหนาพริกเนาะบางหันแพงบางหัน3 หน่วย 10เติมน้ำมันหอยจักหน่อยพี่น้อง มารอไปกินน้ำยายเด้อค่ะบัดนี้ กินข้าวน้ำยายเด้อค่ะ กินข้าวเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำยายเล่เด้อค่ะ ทอดไข่ดาวค่ะพี่น้อง อันนี้ผัดพริกหยวก กุ้งปลาหมึกค่ะพี่น้องมากินน้ำยายมื้อนี้ยายกินข้าวเจ้า อาบน้ำพี่น้องอาบน้ำสาหัวยังมาปล่อยผม อากาศร้อน อาบน้ำแล้วยายจะไม่เฮ็ดกับข้าว พาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวมาเด้อมากินน้ำยายเด้อค่ะพี่น้องทั่วโลก ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศทั่วโลกเนาะพี่ค่ะพี่น้อง ไข่เจียวโอ้ไข่ดาวยายก็ทอดหน่วยเดียว กินผู้เดียว ทอดหลายก็กินบ่เบิด2 อาทิตย์แล้วพี่น้องลูกสาวบ่ได้มา พริกหยวกถือพี่น้อง บ้านยายไปตลาด20 บาทด้วย มันไม่ได้ครึ่งกับตาหน่อยพุ่นละ หน้านี่ผักถืกทั้งบ้านยาย พริก มะเขือ หมากแตงพี่น้อง หมากแตงแฮงครึ่งกะต่า 10 บาท ซื้อไว้ก็เหี่ยวถิ่มยาย บัดสิกินยายจั่งซื้อ แล้วก็เฮาอยู่ผู้เดียวเฮาก็กินบ่เบิด อาทิตย์หน้าลูกสาวจั่งสิได้มา อาทิตย์นี้ก็บ่ได้มา พี่น้องลูกหลานกินข้าวแล้วบ่คะ ตื่นกันแล้วบ่พี่น้องทางเมืองนอก ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ทางบ้านยาย น่าสิฮ้อนทั่วภาคอีสานอยู่ดอกพี่น้อง ฮ้อนแฮงมื้อวานนี่ โอ้ย เปิดพัดลมก็คือจั่งมันแฮงเอาแดดเข้ามา มื้อนี้คือสิมีลมแน่ มื้อวานบ่มีลมเลย โอ้ย แดดแฮง ยายไปไสบ่ได้มื้อวาน นอนใส่พัดลมเบิดมื้อ มันแดด ยายบ่ลงเลยมื้อวาน บ่ลงไปไสมื้อวาน คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ